C G N T V.
คือเรามาเชื่อพระเจ้าแล้วชีวิตไม่ไม่ได้ดีขึ้น เพราะว่าศาสนาไม่ได้ให้ชีวิต ศาสนาให้แต่กฎ ให้แต่ธรรมบัญญัติ แต่ว่าไม่มีฤทธิ์เดชในการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคน ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาก็ยังทำบาปอยู่เรื่อยๆ ชีวิตก็แย่ลงในทางที่ว่าป่วยหนักขึ้นไม่เห็นหนทางในการที่จะหายดี ชื่อกิฟนะคะ วิไลลักษณ์ขาวขำ ก็เชื่อพระเจ้ามา ยี่สิบ ปีค่ะ ก่อนมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยค่ะ เรามีนิสัยที่รุนแรงมาตั้งแต่เด็ก แล้วพอมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยค่ะ เราคิดว่าอาการเหล่านี้มันจะลดลง ไม่ได้ดีขึ้น ความเชื่อที่ผ่านมา ยี่สิบ ปีเนี่ย ไม่ได้พบพระเยซูคริสต์แท้ ต้องบอกว่าพบแต่ศาสนาคริสต์ แล้วเราก็พยายามทำทำทำไปโบสถ์ไปเรียนพระคัมภีร์แต่เช้า พยายามทำให้ตัวเองดูบริสุทธิ์ดูโฮลี่ แต่กลับไปบ้านก็คือชีวิตก็เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง คือมาโบสถ์อะดูดี แต่พอออกจากโบสถ์ไปแล้ว ไม่มีใครเห็นก็เป็นอีกเรื่องนึง พอเชื่อพระเจ้ามาสักประมาณสิบปีอะค่ะ ก็เริ่มมีอาการป่วย เพราะว่าเราเก็บกดทางแบบจิตใจอารมณ์มันถูกกดกดไว้เรื่อยๆ เราก็ทำบาปบาปเล็กบาปน้อยที่คนอื่นไม่เห็น แต่เรารู้มันก็สะสมเรื่อยๆ ไม่ได้กลับใจใหม่ ไม่ได้เคลียร์ชีวิต มันแสดงออกมาด้วยอาการที่เริ่มป่วย ตอนแรกก็แบบป่วยด้วยเป็นภูมิแพ้ แพ้ภูมิตัวเอง กระดูกเสื่อมกดทับ ทุกอย่างมันรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นั่งอยู่เฉยๆก็เลือดออก นอนตอนกลางคืนเลือดกำเดาก็ไหลแบบไม่หยุด เอาทิชชู่อะไรมาอุดก็ไม่อยู่ จนต้องเอาแก้วมาลองแล้วก็คือสำลักเป็นก้อนเลือดขนาดครึ่งกำมือเนี่ยออกมา เหมือนเลือดมันจะหมดตัว อาการมันก็เริ่มรุนแรงขึ้น ก็ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ กระดูกตรงหลังเสื่อมเพิ่มอีกหนึ่งข้อ คอก็คือเสื่อมเพิ่ม สะโพก เส้นเอ็นเนื้อเยื่อเนี่ยฉีก โดยที่ไม่มีสาเหตุ แล้วมันทำให้เราเจ็บ นอนก็นอนไม่ได้ เข้าห้องน้ำทรมานมาก เพราะเรานั่งชักโครกไม่ได้ จะต้องหาสเปรย์ยาชาค่ะ มาพ่นคือเหมือนร่างกายช่วงล่างไร้ความรู้สึกก่อน ถึงจะสามารถเข้าห้องน้ำได้ ไปทุกโรงพยาบาลตั้งแต่แพงสุดในประเทศไทย ยันโรงพยาบาลรัฐบาล ก็ไม่หาย แล้วโรคที่เราเป็นเรื่องพวกแพ้ภูมิอ่ะ คือทางการแพทย์ก็คือมันไม่มีสาเหตุ หมอบอกว่าหมอก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน เลยคิดว่าอยากจะฆ่าตัวตาย ก็เห็นภาพตัวเองนะคะ เดินไปกดลิฟต์ แล้วก็กระโดดลงมาจากดาดฟ้าของคอนโด เห็นภาพซ้ำๆเนี่ย แล้วเราก็มีความคิดว่าอยากจะทำแบบนั้น เพราะว่าเราใช้ชีวิตปกติไม่ได้แล้ว มันไม่ไหว เราเหมือนนอนรอความตายอย่างเดียว เราไม่มีความหวังไม่เปิดปากอธิษฐานเพราะเรารู้สึกขมขื่นกับพระเจ้าว่าพระเจ้าไม่ช่วย ถ้าช่วยช่วยไปนานแล้ว เราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตได้แต่ว่า เราหาพระเยซูไม่เจอ เราเจอแต่ศาสนา มันเป็นเหมือนวิญญาณศาสนาที่ครอบงำว่าฉันมาเชื่อพระเจ้าฉันต้องทำสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วพระเจ้าถึงจะอวยพรฉันต้องพยายามเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยตัวเอง แต่เราต้อนรับศาสนาคริสต์นี่แต่พระเยซูคริสต์ เราไม่ได้ต้อนรับพระองค์เข้ามา มันมันก็เลยไม่เปลี่ยนแล้วก็หนักกว่าเดิม เราก็เลยเพิ่งมาถึงบางอ้อว่าอ๋อ ที่มันแย่ลงเรื่อยๆเพราะยี่สิบปีที่ผ่านมาเราอยู่ในศาสนา เรามาโบสถ์ทำทุกอย่างทำศาสนากิจ แต่ว่าเราไม่พบพระเยซูคริสต์เรายกมือนมัสการแต่ไม่มีชีวิต เพราะเราอยู่ในศาสนา พระเจ้าก็มาแบบพูดกับเราส่วนตัวว่าต้องหันกลับมาหาพระเยซูคริสต์แล้วเราก็ลองเรียกหาพระเยซูเลยว่าพระเยซูช่วยด้วยลูกจะตายแล้ว ลูกอยากกลับมา ลูกอยากรู้ว่าการ พบชีวิตแท้ ในพระเยซูเป็นยังไงที่ไม่ใช่ศาสนา เราก็ อธิษฐาน เลยเป็นการกลับมาอธิษฐานแบบจริงจังและจริงใจที่สุดครั้งแรกในรอบแบบ สี่ถึงห้า ปี คือมันค่อยๆแบบว่ามีเสียงพระเจ้ามา ในแต่ละช่วงเวลาแล้วเราก็ทำตามเสียงนั้นทีละก้าวทีละก้าวเหมือนเป็นก้าวเล็กๆอ่ะแล้วมันก็ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับจนพระเจ้าบอกว่าเราจะทำการอัศจรรย์แบบทันทีให้ ลงไปนอนที่พื้นซึ่งปกติไม่มีทางทำไม่ได้ เราจะเป็นผู้จัดกระดูกเจ้าให้เข้าที่ผ่านการนอนลงที่พื้น พระเจ้าบอกว่าจะใช้วิธีการที่คนภายนอกมองว่ามันโง่เขลา มันดูไร้สาระเนี่ยแหละในการรักษาเรา แล้วก็คือก็หายเป็นปลิดทิ้งจริงๆเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองได้ด้วยการเพียงย้ายจากศาสนาหนึ่งมาเป็นอีกศาสนาหนึ่งพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่ให้ชีวิตกับเรา และเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้แบบถาวร ก็สำหรับคนที่อยากพบพระเยซูคริสต์จริงๆอะค่ะ ลองเรียกหาพระองค์แบบสุดใจว่า เราอยากพบพระเยซู เราไม่อยากได้ศาสนาเราอยากพบคนที่ให้ชีวิตไม่ต้องพูดอะไรสวยหรูอะพระเยซู มาหาลูกหน่อย ลูกอยากรู้จักพระองค์ จริงๆลูกไม่อยากได้ศาสนา ทำตัวเองให้ดูดีแค่ภายนอก ประทานชีวิตให้กับลูกหน่อย ลูกเป็นคนบาป ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองไม่ได้ เริ่มสตาร์ทใหม่ พบพระเยซูคริสต์แท้ ไม่ใช่ศาสนา ไม่ใช่พิธีกรรม กิฟวิไลลาขาวคำนะคะ เชื่อในพระเยซูคริสต์ค่ะ